เรื่องขลังเรื่องศักดิ์สิทธิ์ของศาสนา เขาก็จะพูดว่า ท่านพุทธทาสบ้าแล้วที่พูดว่าต้นไม้ก็มีปริยัติมีปฏิบัติจะมีปฏิเวท แต่มาขอยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นยังเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นจริงในบรรดาสิ่งที่มีชีวิต มันต้องมีความรู้ ในเรื่องหรือสิ่งที่ควรรู้ แล้วมันก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามความรู้ แล้วมันก็ได้รับผลการปฏิบัติตามสมควรแก่การปฏิบัติแล้วมันจึงรอด เนี่ยการช่วยตัวเองมันมีถึง อย่างนี้มันต้องมีการเรียนรู้มีการปฏิบัติและได้รับผลการปฏิบัติ ตนเองจึงจะเป็นที่พึ่งแก่ตนเองได้ เมื่อทำอย่างนี้อยู่ด้วยตนเอง ก็เรียกว่า เป็นลัทธิที่พึ่งตนเองไม่พึ่งภายนอกไม่พึ่งสิ่งภายนอกผีสางเทวดาพระเจ้า พระเป็นเจ้าอะไรก็ตามไม่รู้ไม่ชี้ทั้งนั้น เว้นว่าจะใช้คำพูดชนิดที่อุปมาให้พลิกแพลง มันก็จะพอ พูดได้เหมือนกัน เช่นว่าพระเจ้านี่ มันก็คือกฎของความจริงของธรรมชาติ ชนิดที่รู้แล้วปฏิบัติตามแล้ว ก็ให้เกิดความรอดได้ เมื่อเราไม่ไม่ต้องการจะเถียงกันเราก็ประนีประนอมกันได้โดยคำพูดอย่างนี้ เอาละเป็นอันว่า แม้แต่สัตว์แม้แต่ต้นไม้ ก็ยังต้องมีหลักการในชีวิต ว่ามีการเรียนรู้มีการปฏิบัติและมีการรับผลของการปฏิบัติ แล้วก็มีความรอด จึงกลายเป็น กฎ ตายตัวทั่วไป สำหรับสิ่งที่มีชีวิต นับตั้งแต่เกิด ขึ้นมาในโลก สัมผัสโลก ด้วยอายตนะเครื่องสัมผัสโลก แล้วมันก็ดำเนินการ เรียนรู้และปฏิบัติ และได้รับผลของการปฏิบัติ มาตั้งแต่ต้นนั่นทีเดียว เพราะฉะนั้น จึงถือว่าไอ้หลักใหญ่ๆสามประการคือ ปริยัติการเรียนรู้ปฏิบัติการกระทำตามที่รู้ ปฏิเวทการได้รับผล นี่ เป็นหลัก ทั่วไป อย่างที่เรียกว่ามันครอบจักรวาล บรรดาสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในจักรวาลนี้จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์อันนี้ ทีนี้เราได้เป็นสามหัวข้อนะ โดยทั่วไปว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เรามีวิธีการศึกษา ทั้งสามเรื่องนี้ให้ถูกต้อง ที่สุดเท่าที่จะทำได้จึงจะได้รับผลที่สุดที่ควรจะได้รับ ในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับปริยัติก่อน เรื่องปฏิบัติเรื่องปฏิเวทไว้พูดกันคราวหลังๆวันนี้พูดเรื่องปฏิยัติเรื่องปริยัติ ปริยัติคืออะไร ก็ตอบว่าปริยัติคือ รากแก้วของพระศาสนา รากฐานของปริยัติคืออะไร รากฐานของปริยัติคือความจริงของธรรมชาติ ปริยัติคือความเรียนรู้รู้เรื่องอะไรรู้เรื่องความจริงของธรรมชาติ ตัวปริยัติที่ถึงขนาดที่เรียกว่าพระปริยัติเนี่ย จัดได้ว่าเป็นรากแก้วของพระศาสนา มีคนมองผิด เข้าใจผิด ดูหมิ่นปริยัติ ว่าเป็นเรื่อง เพ้อเจ้อ แล้วก็ยกย่องสรรเสริญปฏิบัติ ตัวเองปฏิบัติอะไรได้เคร่งครัดสักนิดก็ยกย่องกันทับถมไอ้นักศึกษาปริยัติ ที่เรียนอย่างมากมาย ข้อนี้ก็ให้แบ่งกันโดยเด็ดขาดเถิดว่าถ้าเป็นนักปริยัติมีหน้าที่อย่างปริยัติมีหน้าที่เป็นนักปริยัติก็ต้องเรียนให้หมด ให้เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาแก่นักปฏิบัติ ให้จนได้ให้ครบถ้วนให้เพียงพอ พระป่าพวกพระป่าเนี่ยใช้คำอย่างนี้ ชอบดูถูกพระเมือง ว่า มีแต่ปริยัติไม่มีปฏิบัติ ถึงกับว่าไม่มีประโยชน์อะไร นั่นหารู้ไม่ว่าปริยัตินั่นคือรากแก้วของพุทธศาสนา ถ้าไม่มีปริยัติแล้วมันจะปฏิบัติได้อย่างไร มันจึงต้องมีปริยัติอย่างน้อยตามสมควรแก่การปฏิบัติเท่าที่จะปฏิบัติเท่าไร มันต้องมีความรู้ สำหรับจะปฏิบัติเท่านั้น ส่วนข้อที่เขาบางคนเรียนแต่ปริยัติมากเกินไปไม่มีการปฏิบัตินั่น มันก็เป็นเรื่องของเขาที่ว่าเขาจะทำหน้าที่เฉพาะส่วนนั้น จะค้นคว้าศึกษารวบรวมมาไว้ให้พร้อมเพรียงและพร้อมในส่วนที่เป็นปริยัติ นักปฏิบัติจะมาขออะไรก็เมื่อไรก็ได้เท่าไรก็ได้อย่างไรก็ได้ตรงไหนก็ได้ นี่เรื่องปริยัติไม่ควรจะดูถูกว่าเป็นเรื่องเฟ้อหรือเป็นเรื่องเหลือเฟือหรือเป็นเรื่องไม่มีประโยชน์แต่มันเป็นรากแก้วของศาสนา เมื่อการปฏิบัติมันสูญหายไป เพราะมันเป็นสิ่งที่รักษาไว้ยาก เรื่องปริยัติมันก็ยังอยู่เพราะมันรักษาไว้ง่าย มันขีดเขียนจารึกจดจำอะไรอะไรไว้ได้มันก็ยังอยู่ เมื่อหลักปริยัติยังอยู่ก็ปฏิบัติกันใหม่การปฏิบัติมันก็กลับมา ถ้าไม่มีปริยัติอยู่เป็นหลักฐานเป็นพื้นฐานเป็นรากฐาน การปฏิบัตินั่นแหละ มันจะเขวไปเขวไป จนออกนอกลู่นอกทาง หรือถ้าเผอิญมันสิ้นสุด ลงไป มันก็เป็นการสูญหมด กลับมาไม่ได้ เพราะไม่มีหลักปริยัติยืนอยู่สำหรับเป็นหลักเกณฑ์ ส่วนผลของการปฏิบัติก็ไม่ต้องพูดถึง ผลของการปฏิบัติ มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ การปฏิบัติมันขึ้นอยู่กับปริยัติ มันจงให้เกียรติหรือให้คุณค่าหรือให้ความเคารพนับถือ ต่อสิ่งที่เรียกว่าปริยัตินั่นให้ตรงตามความเป็นจริง อย่าให้เกิด ความ ไม่เป็นธรรมขึ้นมา มันจะทำลายหมด มันจะทำลายหมด เนี่ยโชคดีพระพุทธศาสนามีหลักปริยัติ อย่างแน่นแฟ้นมั่นคงหมดไม่ได้ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้แล้วมันก็หมดไม่ได้ เพราะมีการจารึกเป็นตัวอักษรหลายชาติหลายภาษาพิมพ์ไว้มากมายหลายพันหลายหมื่นฉบับ แม้ว่า ระเบิดปรมาณูจะลงมาทำลายเสียเป็นส่วนมาก ยังเหลืออยู่สักฉบับเดียวเท่านั้นแหละมันก็จะเอา เป็นคู่มือสำหรับศึกษา และปฏิบัติสืบต่อกันไปได้ขอแต่ให้ คัมภีร์ปริยัติยังเหลืออยู่กันแล้วกัน ที่นี่มันก็เป็นปัญหาบ้างเหมือนกันคือบันทึกทางปริยัตินี่มันเปลี่ยนแปลงได้โดยบุคคล เมื่ออยู่ในมือของบุคคล ที่เขา สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมันก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้ ดังนั้นมันมีแต่จะมากออกไปมันไม่ไม่ไม่มีทางที่จะหด สั้นหรือน้อยลง มันมีแต่จะมากออกไปมากออกไปข้อนี้ไม่เป็นไร มันจะมีการทดสอบอยู่ในตัวพระปริยัตินั่นเองว่าปฏิบัติอย่างไรดับทุกข์ได้ เมื่อสงสัยก็ลองดู ลองปฏิบัติดูเมื่อดับทุกข์ได้ก็นับว่าถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านก็มองเห็นประโยชน์อันนี้ ท่านจึงกล่าวข้อความว่าไม่ไม่ต้องเชื่อ โดยอ้างว่ามีอยู่ในปิฎกหรือในพระไตรปิฎก แต่ให้ยึดถือเป็นหลักที่ว่าเอามาพิจารณาดูแล้วดับทุกข์ได้แล้วมันก็ใช้ได้